อ้าว ช่วงนี้นะครับ กระแสทุเรียนดัง นะ ซึ่ง ลุงผ.อ.ก็สนใจทุเรียนอยู่เหมือนกัน นอกจากปลูกทุเรียนไว้กินเล่นหลังบ้าน นะครับ จะพาพวกเรา ไปดูทุเรียน ที่ไม่ใช่ทุเรียน <laughs> นะเอ๊ะอะไรทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียน ไปดูกันนะครับ ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำ นะ ซึ่งเขาบอกว่ารักษาได้สารพัดโรค นะที่โด่งดังก็คือ เขาบอกว่ารักษามะเร็งได้นะครับพอดี หน้าบ้าน ของอาอ้น คุณครูดา นะน้องชายน้องสะใภ้ของลุงผ.อ.นะครับ มีต้นทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำ นะ ทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียน <laughs> เพราะว่า เขาเรียกทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในพวกเดียวกับน้อยหน่ากระดังงาพวกนี้ นะครับ ไปดูว่าที่เขา เพาะขายกัน หลังจากมีกระแสข่าวว่ารักษามะเร็งได้ นะครับแล้วก็ช่วงนี้ทุเรียนโด่งดังกัน นะนิยมปลูกกันแพร่หลาย นะทุเรียนพันธุ์ต่างๆเอาละไปดูทุเรียนอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่ทุเรียน Lungผ.อ.เดินผ่านเข้าไป ในสวนป่าหลังบ้าน ได้ยินเสียงบ่นพึมพำพึมพำด้วยความน้อยอกน้อยใจ ว่า เราก็มีหนามเหมือนทุเรียน ลูกก็สวยกว่า สีสันก็สวยกว่า แถมรสชาติเวลากิน มันคล้ายๆกับน้อยหน่า เราเป็นผลไม้ที่มีลักษณะตั้ง ลูกเดียวเนี่ยได้ทั้ง 2-3 ชนิดผลไม้ ครับ รสอมเปรี้ยวอมหวานชวนกิน แต่ว่าคน นิยมรับประทานน้อยมาก เราอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามท่า มาจากอเมริกากลาง มาถึงประเทศไทยก็เรียกว่า เห็นมีหนามก็เลยเรียกว่าทุเรียนเทศ ทุเรียนน้ำบ้างเพราะว่าเรามีเนื้อสีขาวเวลาสุก แล้วก็แฉะฉ่ำน้ำแต่รสอมเปรี้ยวหวาน บางแห่งก็เรียกทุเรียนแขก บางแห่งก็เรียกเราว่าหมักเขียบหลด แล้วแต่พื้นที่ เขาจะเอาเรามาปลูก นะครับมากในอเมริกากลางและก็ ทวีป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแถบ ประเทศไทย แถวภาคใต้ ของประเทศไทยก็มีมากนะครับ ชอบความชื้นสูง ถ้ามีความชื้นสูงนี่ขึ้นทันที ครับ จริงๆแล้ว เราเนี่ยเป็นพืชพื้นเมืองของทวีปอเมริกา นะครับ ใบของเราก็คล้ายทุเรียน คล้ายกันมากเลย ครับหน้าใบก็เป็นสีเขียวข้างใต้ก็คล้ายๆกับมะหยี่ออกสีน้ำตาลนิดๆดอกของเราแข็งกว่าดอกทุเรียน นะดอกเหมือนกระดังงา เพราะเราอยู่พวกเดียวกับน้อยหน่ากับกระดังงา ทำไมคนช่างใจร้ายใจดำไม่หันมาดูเราเลย นะดอกเราเนี่ยตอนเช้าๆก็มีกลิ่นหอม นะครับ เราขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับเมล็ดเราเนี่ยสีดำ นะสีดำ มนุษย์เนี่ยเอาเราไปใช้ประโยชน์ได้ตั้งหลายอย่าง ได้หลายอย่างกว่าตัวทุเรียนที่มีหนามแหลมคมแข็งๆทิ่มตำมันก็เลือดออก เราว่าเรานี่รสชาติอร่อยมาก กินก็เป็นผลไม้สดก็ได้รสอมเปรี้ยวอมหวาน เมล็ดคล้ายๆเนื้อหนา บางครั้งก็เอาไปแปรรูปกวน บางครั้งก็เอาไปทำเป็นน้ำผลไม้สด น้ำผลไม้ แต่เราเมล็ดเป็นพิษ เมล็ดสีดำๆเนื้อเนยเป็นพิษ มนุษย์เอาไปทำเป็น ยาเบื่อปลายาฆ่าแมลงได้ ในยุคหนึ่ง คนเป็นมะเร็งเยอะ เขาก็เอาเราใบของเราเนี่ย มาทำเป็นน้ำชาบ้างมาต้มน้ำดื่ม เราลดความดันโลหิต เราสามารถบำรุงหัวใจ ปวดตามข้อปลายประสาทปวดศีรษะ เรายังลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยลดเบาหวานในคนเป็นเบาหวาน ใช้ ใบเนี่ยเอามาต้ม บางคนก็ ใช้ใบของเราเนี่ยมาต้ม ดื่ม วันละ3 เวลา ร่วมกับยาแผนปัจจุบันในการรักษามะเร็งได้ แต่ว่าก็ยังไม่มีผลงาน แน่ชัด ที่ชี้ชัดว่าตัวเราเองรักษามะเร็งได้แต่คนก็ เอาไปใช้อยู่ ใบของเราเนี่ย เป็นใบเดี่ยว ดอกแข็ง ถ้าจะเอาเราไปปลูก ก็ต้องเอาใบเมล็ดไปเพาะ เอาเมล็ดเราไปเพาะเราก็ขึ้นให้ นะเป็นผลไม้ข้างบ้านผลไม้ในสวนป่า เราอยากให้มนุษย์เนี่ยหันมาสนใจเรา เราเป็นผลไม้ที่ ไม่ใช่คนนิยมแต่ชื่อ คนนิยม เอาละครับ ก็คงจะ ได้เห็นนะครับ ทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียน Lung-Pho-Or ก็ จัดสรรมาให้ นะครับแล้วก็มีคุณสมบัติทางสมุนไพรด้วยทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำ แล้วก็เรียกชื่ออื่นตามแต่ละท้องถิ่น นะครับว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะครับชาวต่างประเทศเขาก็รู้จักกันใช้ให้เกิดประโยชน์อยู่นานแล้ว นะครับ ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำเนี่ยนะครับ กินรสชาติก็อร่อย นะก็ Lung-Pho-Or นำมาเสนอให้พวกเราได้รู้จักกัน ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียน นะ คลิปนี้ Lung-Pho-Or ก็ขอให้พวกเรา ทุกคนจงโชคดี โชคดีและโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or และก็ช่อง พึ่งอ่าง Channel ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ